ทำไมไม่นั่งล่ะคะ
หนูไม่ชอบนั่งหนูชอบนอน
หนูชอบนอนงั้นไปนอนที่บ้านไหม
ชอบแต่ชอบ นอนในตัวยอมพ้าไอ้ชอบแบบป่า
งั้นไปนอนที่บ้านไหมคะ ทำไมอ่ะเย็นใช่ไหมที่นี่
อยากนอนข้างนอกที่นี่เย็น
เหรอก็ที่บ้านเราเปิดแอร์ให้ไง
ไม่อยากนอน ไม่อยากนอนที่ห้องน้ำไม่อยากปวดเอชอบนอนอยากนอนที่นี่แหละ ข้างบนอยากนอนข้างนอกแหละ
อ๋อ อ่า อ่า ดูสิปลากินเบ็ดหรือยัง ปลากินหรือยังน่ะ
ไม่กิน
ไหน เออ โอ้ย
ไม่ให้น้องได้ปลาตัวจริงล่ะ คงหลาย
โอ้ยเจ๊เป็นเสื้อ
ลมพัดหลบเอาลมพัด
นะ
เมื่อก่อนก็เสื้ออะไร
เอาที่สบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจเลย
เอาสบายใจแล้ว
เหรอสบายใจแล้วใช่ไหม
ดูแบบเดียวกันนะเนี่ย
ใช่
เราจะต้องต่อสู้กัน
เอาที่สบายใจ
สบายใจแล้ว
สบายหรือยังคะ สบายแล้วเนาะ
หายไป
ไปยังไงอะ ถ้ากดตรงนี้มันจะ
เดี๋ยวว่า